หน้าผารักนิรันดร์ The Cliff of Eternal Love ณเมืองชายฝั่งเล็กๆ ชื่อว่าฮาเนลซาน ซึ่งล้อมรอบด้วยผาหินสูงชันและท้องทะเลสีฟ้าคราม มีตำนานเล่าขานว่า หากคู่รักใดยืนเคียงข้างกันบนหน้าผาแห่งนิรันดร์และสารภาพรักจากใจจริง คำอธิษฐานของพวกเขาจะกลายเป็นนิรันดร์ แต่ไม่ใช่ทุกคู่จะสมหวัง และบางคำสัญญาก็ถูกกลืนหายไปกับสายลมทะเล ฮันจีวอน หญิงสาวนักวาดภาพจากโซล ผู้หนีจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ เพื่อมาตามหาแรงบันดาลใจ คังแทฮยอน ชายหนุ่มปริศนา ผู้ดูแลรีสอร์ทเล็กๆ ใกล้หน้าผา และซ่อนอดีตที่เจ็บปวดไว้ในรอยยิ้ม เมื่อจีวอนเดินทางมาพักผ่อนที่ฮาเนลซาน เธอบังเอิญพบแทฮยอน ชายหนุ่มผู้ดูเหมือนจะรู้จักทุกซอกทุกมุมของหน้าผาแห่งนี้ แม้จะเปิดเผยเพียงเล็กน้อย แต่ในแววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและปริศนา จีวอนเริ่มฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมหน้าผา ฝันนั้นเหมือนจริงเกินไป จนเธอเริ่มเชื่อว่าอดีตบางอย่างกำลังเรียกหาเธอ และแทฮยอนเองก็เริ่มเผยความลับ ความรักในอดีตที่ไม่เคยลืม ความสูญเสียที่เขาแบกรับ และคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้บนหน้าผา จีวอนพบสมุดภาพเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ในห้องพักของแทฮยอน ในนั้นมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกับเธอทุกประการ ภาพสุดท้ายถูกวาดบนหน้าผา และลงวันที่เมื่อเจ็ดปีก่อน ถ้าฉันก้าวไปอีกนิด ฉันจะตกลงไป แต่ถ้าคุณไม่ก้าวเลย คุณจะไม่รู้เลยว่าปีกของคุณแข็งแรงแค่ไหน จีวอนหลับตาเดินไปยังขอบหน้าผา แทฮยอนคว้ามือเธอไว้ ครั้งนี้เขาเลือกไม่ปล่อยอีก ไม่ว่าชาติภพไหน หากคุณยังอยู่ที่หน้าผาแห่งนั้น ฉันจะกลับมาหาคุณเสมอ ขอบคุณที่รับชม หน้าผารักนิรันดร์